Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูก็จะมานำเสนอคำว่า impossible ซึ่งครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะได้ยินคำนี้นะคะคำว่า impossible เนี่ย เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะเคยได้ยินนะคะ ที่แปลว่าเป็นไปไม่ได้นั่นเองค่ะ เอ๊ะแต่รู้หรือเปล่านะว่า impossible เนี่ย มันไม่ได้แปลแค่ว่าเป็นไปไม่ได้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนความหมายต่างๆ ของคำนี้กันนะคะคำว่า impossible เป็นคำ adjective นะคะ ซึ่งคำ adjective มันจะตามหลังด้วย is am are was were ที่เป็น verb to be ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเอง หรือคำว่า impossible เนี่ย มันสามารถขยายอยู่หน้าคำนามก็ได้นะคะ ไปดูวิธีใช้ง่ายๆกันเลยค่ะ ความหมายที่หนึ่งคือเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเราจะใช้ในตอนที่เราอยากจะบอกว่าเราทำสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้นั่นเอง อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ It is impossible for us to explore the whole place. It is impossible for us to explore the whole place. คำว่า impossible ในที่นี้มันแปลว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเราที่จะสำรวจสถานที่ทั้งหมดนี้ ต่อมาประโยคที่สองที่แปลว่าเหลือเชื่อจริงๆ อย่างเช่น I can't talk with you anymore. You are impossible. เก๋ๆไปเลยค่ะ ซึ่งแปลว่า ฉันไม่อยากคุยกับคุณอีกแล้วอ่ะ คุณเนี่ยมันเหลือเชื่อจริงๆเลย และความหมายอันสุดท้ายก็คือ ยากเกินที่จะจัดการได้ It was an impossible situation. I had to choose whether I should help the hurt lady or be late for my job interview นั่นเองค่ะ แปลว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยากที่จะตัดสินใจ ฉันจำเป็นต้องเลือกว่าฉันจะช่วยผู้หญิงคนนั้นที่กำลังบาดเจ็บอยู่ หรือว่าจะไปสัมภาษณ์งานสายนั่นเองสำหรับวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ และครูหวังว่าต่อไปนี้เราจะเอาคำว่า impossible ไปใช้กับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ให้ครูด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามโพสต์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ I'll see you guys in the next video. Bye for now.
Too caught up in the